สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ พาทุกท่านมาเบิ่งวิถีของชาวบ้านนะครับ เพิ่นทำมาหากินนะครับ เพิ่นหาหอย อ้าว สวัสดีครับคุณแม่ เป็นจั่งใดครับ หมานบ่ครับ ได้บ่
โอ้ย ได้ก็ได้บ่หลาย
บ่ ส่วนมากนี่เป็นหอยอิหยังครับที่หานี่
บักหอยจูบ
หอยจูบบ่ครับ โอ้
หอยจูบ
หอยเชอรี่เอาบ่
เอานำ
อ๋อ ถ้าได้ก็เอาคือกันบ่ เอาหมดเลยบ่ ทั้งหอยจูบทั้งหอยเชอรี่บ่ครับ โอ้ คุณยายมาหานานหรือยังครับนี่
โดนเติบแล้ว
โดนเติบแล้วบ่ ไสล่ะ ได้หลายบ่ อยู่ในถุงนั่นบ่ ให้ผมเบิ่งดู โอ้ โอ้ ได้หลายเติบแล้วเนาะครับเนาะ อ้าว เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งพี้กันครับพี่น้อง พี้ มาเบิ่งทั้งพี้นำบาดนี้ นี่แหละครับ เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับ ในการทำมาหากินนะครับ อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นจั่งใด ได้หลายบ่ครับ
ได้หลาย
โอ้ ส่วนมากก็หอยจูบคือกันบ่ครับ หอยจูบ หอยเชอรี่เนาะ เอาไปขายบ่ครับ หรือเอาไปกิน
เอาไปกิน
เอาไปเฮ็ดกินเองเฮานี่แหละเนาะ เอาไปอ่อม เอาไปแกงนี่แหละเนาะครับเนาะ อันบ้านอีหยังเนาะครับหม่องนี่นี่ อันนี้บ้านอีหยังครับอยู่นี่นี่ โอ้ นั่นนี่ นั่นป้ายอยู่บ้าน 31 พัฒนาแม่นบ่
จ้า
เออ บ้าน 31 พัฒนา อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นวิถีของชาวบ้านเพิ่นนะครับ ในการทำมาหากินนะครับ พุ้น อันทั้งพุ้นมันก็หางมหอยอยู่พุ้น ทั้งผู้ชายไกลๆ อันนี้ไปศรีรัตนะนะครับ พี่น้อง เส้นทางนี้ไปศรีรัตนะ ผมแนมเห็นป้ายเขียนไว้ว่าบ้าน 11 พัฒนานะครับ พี่น้องครับ นี่ละ อันคุณแม่เพิ่นก็มาหาอยู่นี่นะครับ หาบักหอย นี่แหละครับ เป็นวิถีของชาวบ้านเฮานะครับ เป็นวิถีชีวิตที่งดงามนะครับ พี่น้องครับ เป็นวิถีชาวบ้านในการทำมาหากินนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้อยู่อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้มาเบิ่งคุณแม่เพิ่นหาหอย งมหอยนะครับ พี่น้องครับ นี่ แถวนี้นี่หอยหลายบ่คุณยาย หอย อันแถวๆ นี่นี่บักหอยมันหลายแม่นบ่ แถวนี่
มันหลายแน่อยู่ บักหอย คนงมซุมื้อบ่เคยเว้น
บ่ ซุมื้อก็ยังเหลืออยู่บ่ยาย
มันก็เหลือล่ะเนาะ
เออ มันหลายเนาะ
เออ มันหลาย
บักหอยมันหลาย มันก็เลยเหลือ มันสิงมซุมื้อก็ซ่างเนาะ
เออ ก็ เออ กินอยู่
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นวิถีของชาวบ้านเพิ่นนะครับ ในการงมบักหอย หอยจูบนะครับ เอาไปแกง เอาไปอ่อมครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ บ้าน 31 พัฒนาครับพี่น้อง พุ้นละ ไปทางพุ้นละ บ้าน 31 พัฒนาครับพี่น้องครับ อันนี้ไปทางพี้ครับ ไปทางอำเภอพยุห์เด้อพี่น้องพุ้น ไปอำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษ เอาละครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ